หนุ่มนอกวงการที่ดูใจกัน
นักแข่งอะนักแข่งยังอยู่เปล่า
ไป กันแล้วไปไหนแล้ว
ไม่ คือจริงๆเราบางคนอาจจะคิดว่าเป็นคนนี้แน่ๆเลยที่เป็นแฟนใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่เลยสักคนคนที่เป็นหนึ่งหนุ่มนอกวงการก็คงจะเป็นเพื่อนในสมัยมัธยเอ้ยในสมัยมหาวิทยาลัยมากกว่า อย่างนักแข่งเราก็ไม่ได้เราก็เจอกันทุกๆสนามอยู่แล้วไม่มีอะไรค่ะ
จากวันนั้นจนวันนี้ความไม่พัฒนาเลยเหรอคะนักแข่ง
ไม่นะอาจจะเป็นเพราะเราก็เฉยๆด้วยมั้งเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนวางตัวเป็นคนแบบ ไม่ค่อยได้แบบว่าเปิดโอกาสให้กับใครมากอะไรเงี้ย
มีกำแพงอย่างนี้เพราะว่าเราอยากจะ ยังไงเก็บความรักไว้อะไรอย่างนี้
ก็ดีกว่าเปิดเนาะเปิดไปมันก็เท่านั้นน่ะแล้วก็เราไม่ได้มีกำแพงค่ะแต่ว่าแค่เลือกคนคัดสรรเลือกคนที่ดีที่สุดที่มาคุยกับเราเพื่อตัวเราแล้วเราก็ไม่อยากคุยกับใครที่แบบว่า จนมากมายจนดูเละเทะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เกียรติพ่อแม่เรามากกว่า ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวคนนี้รู้จักคนนี้อีกเดือนนึงรู้จักอีกคนนึงเงี้ยมันดูสงสารพ่อแม่เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าจะเปิดตัวอีกทีนี่ก็คือคนนั้นคือคนที่เรามั่นใจในระดับ
ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็คงอีกนานแหละถึงใหม่มีใหม่ก็ไม่ได้ปิดบังแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งสร้างกระแสสร้างข่าวอะไรให้มันแบบนักข่าวต้องมานั่งสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ใหม่เรื่องงานอย่างเดียวก็โอเคแล้วค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แซวพวกน้องๆดัชชี่อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆอ่ะ
เออ
อันนั้น
น้องก็ขอบคุณค่ะที่น้องเขาปลื้มเราแต่ว่าถ้าจะถามว่ามานั่งเป็นแฟนมานั่งอะไรเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้ นะแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนในดัชชี่อยู่แล้ว
ชอบไหมคะอายุน้อยกว่า
ไม่ชอบไหมอายุน้อยกว่าเหรอคะก็ได้อะค่ะไม่มีปัญหาแต่ว่าสเปคของตัวเองเป็นคนที่ชอบผู้ใหญ่มากกว่าเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดการไกลถึงเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยแต่เป็นคนอาจจะแบบว่าคิดถึงเรื่องอนาคตมากกว่าที่จะมานั่งแบบคุยคุยกันแป๊บๆอะไรเงี้ย
Okay.